สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Siam Legal กลับมาพบกับพลอยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจสำหรับคนไทยที่วางแผนจะไปเที่ยว UK นั่นก็คือวีซ่านักท่องเที่ยวของสหราชอาณาจักรค่ะ ในวันนี้เราจะเจาะลึกไปที่ข้อกำหนดต่างๆ ที่คุณต้องรู้ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้คุณเตรียมตัวได้อย่างครบถ้วนและมั่นใจก่อนเดินทางค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะวีซ่านักท่องเที่ยว UK คืออะไร วีซ่านักท่องเที่ยว UK เป็นประเภทของวีซ่าที่อนุญาตให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามา และอยู่ในสหราชอาณาจักรได้นานสูงสุด 6 เดือน เพื่อเหตุผลต่างๆ เช่น การท่องเที่ยว การเยี่ยมครอบครัวและเพื่อน หรือทำกิจกรรมชั่วคราวอื่นๆ สำหรับคนไทยนั้นเนื่องจากไม่อยู่ในรายชื่อประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า จึงต้องขอวีซ่าเพื่อเข้า UK ก่อนค่ะ ซึ่งประเทศในสหราชอาณาจักรที่คุณสามารถเดินทางได้เมื่อรับวีซ่าได้แก่ อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์เหนือค่ะ ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องของเอกสารที่จำเป็นในการสมัครวีซ่าท่องเที่ยว UK กันค่ะ เพื่อที่จะมีคุณสมบัติในการขอวีซ่านักท่องเที่ยว UK คุณต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ค่ะ แบบฟอร์มใบสมัครวีซ่านักท่องเที่ยว UK ที่กรอกออนไลน์เสร็จเรียบร้อย หนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ หลักฐานการเงินที่แสดงว่าคุณสามารถดูแลตัวเองได้ระหว่างที่พักในสหราชอาณาจักร หลักฐานที่แสดงว่าคุณมีความผูกพันที่แน่นแฟ้นกับประเทศบ้านเกิด หรือประเทศไทยนั่นเองค่ะ เช่น หลักฐานทรัพย์สิน ครอบครัว หรืองานที่คุณต้องการกลับไปทำ เอกสารเพิ่มเติมที่ต้องยื่นจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการเยือน เช่น แผนการเดินทาง การนัดหมายทางการแพทย์ หรือที่อยู่ของผู้ที่คุณจะไปเยี่ยม และสุดท้าย หากคุณมีผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายเป็นพลเมืองอังกฤษหรือผู้มีถิ่นที่อยู่ถาวร ต้องมีจดหมายเชิญหรือจดหมายสนับสนุน หลักฐานการทำงานที่มั่นคงของผู้สนับสนุน และหลักฐานทางการเงินของผู้สนับสนุน รวมไปถึงเอกสารส่วนตัวของผู้สนับสนุนด้วยค่ะ เช่น หนังสือเดินทางหรือบัตรผู้มีถิ่นที่อยู่ถาวรค่ะ ค่าใช้จ่ายสำหรับวีซ่าท่องเที่ยว UK คือ 115 ปอนด์ ซึ่งประมาณ 5,040 บาทไทย ตามอัตราแลกเปลี่ยนในเดือนตุลาคม 2024 ค่ะ คุณสามารถชำระค่าใช้จ่ายวีซ่าออนไลน์ได้ด้วยบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต หรือผ่านบริการ e-wallet อย่าง Skrill ค่ะ อย่าลืมว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นควรตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ของ UK Immigration ก่อนทำการสมัครค่ะ และแม้ว่าวีซ่าบางประเภทในสหราชอาณาจักรจะมีตัวเลือกในการจ่ายเงินเพิ่มเติมเพื่อบริการที่เร็วขึ้น แต่สำหรับวีซ่าท่องเที่ยวจะไม่มีตัวเลือกนี้ค่ะ โดยทั่วไปแล้วการดำเนินการขอวีซ่านักท่องเที่ยว UK จะใช้เวลาประมาณ 21 วัน แต่ในบางกรณีอาจใช้เวลานานถึง 30 วัน ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้คุณขอวีซ่าอย่างน้อย 1 เดือนก่อนวันที่วางแผนจะเดินทางค่ะ มีหลายสาเหตุที่อาจทำให้วีซ่านักท่องเที่ยว UK ของคุณเกิดความล่าช้าได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีความผิดพลาดในแบบฟอร์มใบสมัคร เอกสารไม่ครบ ปริมาณของใบสมัครที่ศูนย์บริการวีซ่าและตรวจคนเข้าเมืองของสหราชอาณาจักร หากคุณต้องการติดตามสถานะการสมัครวีซ่าของคุณ สามารถทำได้ที่เว็บไซต์ UK VFS Global ซึ่งจะช่วยให้คุณเห็นความคืบหน้าของการสมัคร ขั้นตอนต่อไปเรามาพูดถึงเหตุผลทั่วไปที่ทำให้วีซ่านักท่องเที่ยว UK ถูกปฏิเสธ และวิธีที่คุณจะหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านั้นกันค่ะ อย่างแรกคือการส่งเอกสารที่ไม่ครบถ้วนหรือมีข้อผิดพลาดในระหว่างการสมัครค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ ให้ตรวจสอบเอกสารและข้อมูลทั้งหมดที่คุณควรกรอกลงในระบบอย่างรอบคอบค่ะ เพราะแม้แต่ข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจทำให้การสมัครของคุณถูกปฏิเสธได้ค่ะ อย่างที่ 2 คือการเงินของคุณไม่เพียงพอสำหรับใช้จ่ายในระหว่างการพักอยู่ในสหราชอาณาจักรค่ะ คุณควรทำให้แน่ใจว่าคุณมีเงินเพียงพอ และต้องมีหลักฐานผ่านสมุดบัญชีธนาคารจำนวนเงินที่ต้องการจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคุณ ดังนั้นอาจจะโทรไปสอบถามที่สถานทูตเพื่อขอข้อมูลล่าสุดได้ค่ะ ถัดไปคือหลักฐานแสดงความผูกพันที่แน่นแฟ้นกับประเทศบ้านเกิด หรือหลักฐานที่แสดงว่าคุณจะกลับหลังวีซ่าหมดอายุ หลักฐานนี้อาจเป็นเอกสารที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับทรัพย์สิน เช่น บ้านหรือรถยนต์ จดหมายจากที่ทำงานเพื่อยืนยันว่าคุณมีงานที่จะกลับไปทำ หรือหลักฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว และการชำระเงินจำนองต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ค่ะอีกเหตุผลทั่วไปคือขาดหลักฐานสำหรับวัตถุประสงค์ในการเดินทางเข้าสหราชอาณาจักร คุณควรแน่ใจว่าคุณได้ส่งเอกสารเพิ่มเติมที่จำเป็นทั้งหมด ซึ่งจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมั่นใจว่าจุดประสงค์ในการเข้าประเทศของคุณมีความถูกต้อง อาจเป็นแผนการเดินทางที่ละเอียดที่อยู่ของเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักร ในกรณีที่คุณต้องการไปเยี่ยมเยียน หรือหลักฐานการจองโรงแรมในเมืองที่คุณระบุว่าจะเข้าไปพักค่ะและสุดท้ายคือถ้าใบสมัครวีซ่า UK ครั้งก่อนของคุณเคยถูกปฏิเสธค่ะ โดยปกติแล้วอาจจะต้องใช้เอกสารที่มากขึ้น และเตรียมตัวเรื่องข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขั้นตอนถัดไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะของคุณ ดังนั้นจึงดีที่สุดที่จะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านวีซ่า UK เพราะสถานทูตมักจะไม่ช่วยเหลือในกรณีนี้ค่ะหากคุณต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับวีซ่านักท่องเที่ยว UK หรือความช่วยเหลือในการสมัครวีซ่าประเภทอื่นๆของสหราชอาณาจักร สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาวีซ่าที่มีประสบการณ์ของ Siam Legal ที่ลิงก์ในคำอธิบายได้เลยค่ะ เราจะช่วยคุณรวบรวมเอกสารที่จำเป็นทั้งหมด ตรวจสอบความถูกต้อง และยื่นเอกสารในนามของคุณให้ด้วยค่ะ ด้วยความช่วยเหลือของเรา คุณจะสามารถเพิ่มโอกาสในการได้รับการอนุมัติวีซ่า และทำให้การเดินทางของคุณไปยังสหราชอาณาจักรเป็นไปอย่างราบรื่นและไร้กังวลมากขึ้นค่ะ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับรายละเอียดวีซ่านักท่องเที่ยว UK รวมถึงค่าใช้จ่ายที่คุณควรรู้ในปี 2024 ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังวางแผนไปเที่ยว UK กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเรา Siam Legal เอาไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ